อ่างทองนำก่อน สอง เซตแต่พลาด ร้อยเอ็ดฮึดแซง สามถึงสอง ศึกวอลเลย์เยาวชนชิงแชมป์ ปทท.ศึก volleyball เยาวชนชิงแชมป์ประเทศไทย สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบแรกทีมหญิงสาย เอ ทีมอ่างทองพลาดโอกาสเก็บชัยแม้นำก่อน สอง เซตแต่โดนร้อยเอ็ดพลิกแซง สามถึงสอง เซตส่วนคู่ชายหญิงคู่อื่นผลเข้มข้นไม่แพ้กันการแข่งขัน volleyball เยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชชำระหว่างวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ถึง สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง เยี่ยมเกษสุวรรณ จังหวัดสมุทรปราการ ผลการแข่งขันวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทีมหญิงรอบแรกสาย เอ ร้อยเอ็ดชนะอ่างทอง สามถึงสอง เซต ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด สิบหกถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบหก ยี่สิบหกถึงยี่สิบ สิบห้าถึงสิบ อ่างทองออกนำก่อน สองถึงศูนย์ เซต แต่ร้อยเอ็ดฮึดกลับแซงชนะได้อย่างสุดมัน ผลการแข่งขันคู่อื่นที่น่าสนใจทีมชาย โรงเรียนวัดไร่ขิงวิทยาชนะอะคาเดมี่ราชบุรีวีซี สามถึงสอง เซต ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า สิบห้าถึงสิบเอ็ด ไดนาสตี้ชนะวิทยาลัยนครราชสีมา สามถึงสอง เซต ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม สิบห้าถึงยี่สิบห้า สิบเก้าถึงสิบเจ็ด โรงเรียนสามโคกอบจังหวัดปทุมธานี ชนะ เอส อาร์ ที สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงสิบสี่ ยี่สิบห้าถึงสิบเอ็ด ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า โรงเรียนสมุทรปราการชนะ เอ็ม สอง เอ็ม วี ซี สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงสิบสี่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบหก ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ทีมหญิง สาย G ชุมชนหนองพังแคแพ้สปอร์ตโปรแกรมจูเนียร์ ศูนย์ถึงสาม เซต สิบสองถึงยี่สิบห้า สิบแปดถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด สาย H พัทยา เจ็ด เอฟ ซี ชนะ Bangkok Volleyball Academy สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงสิบสี่ ยี่สิบห้าถึงสิบสาม ยี่สิบห้าถึงสิบเอ็ด สาย K นครปฐมชนะเทศบาลเมืองหนองคาย สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด ยี่สิบห้าถึงสิบสี่ ยี่สิบห้าถึงสิบเอ็ด มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ชนะนุสซอเรอร์อะคาเดมี่ สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด ยี่สิบห้าถึงห้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบ